หลายวันก่อนไปซื้อชุดเซตร้านสุกี้ตี๋น้อยมาเยอะพอสมควร ก็ไม่อยากทำเป็นเพียงแค่สุกี้ธรรมดาธรรมดานะ เดี๋ยวลองทำเป็นเมนูแบบใช้วัตถุดิบจากสุกี้ตี๋น้อยมาทำเป็นเมนูใหม่แล้วกัน ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ สำหรับวัตถุดิบนะครับก็จะมีนี่นะฮะเกี๊ยวหมูสไลด์นะฮะเต้าหู้ชีสหมี่หยกหมูสามชั้นตัวผักนิดหน่อยเติมไข่ไก่เข้ามาด้วย เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะทำเมนูอะไรกัน ขั้นตอนแรกนะฮะเราจะเอาเนื้อติดมันแล้วก็เนื้อสไลด์สันคอนะครับสับรวมกันนะครับ คุณแฟนหิวแล้ว โอเคครับเราก็ได้เนื้อบดมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราเอาพักไว้ก่อนขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะมาหั่นตัวผักนะครับผม อืม อืม นะครับ เราก็เตรียมในส่วนของผักเรียบร้อยต่อไปนะฮะจะเป็นการเตรียมตัวของวัตถุดิบหลักของเรานะครับก็คือตัวเนื้อนะครับเราจะใส่พริกไทยนะครับใส่เกลือ นี่นะ มายองเนสบีบปื้ดหนึ่ง นวดเข้าด้วยกัน อืม เพราะวิธีนี้มันจะทำให้เนื้อนะครับแน่นนะครับแล้วก็จับกันเป็นก้อน เรียบร้อยครับจนรู้สึกว่าแน่นแล้วนะครับก็จะได้เนื้อมาแบบนี้นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะไปทำการทอดกันเลย ขั้นตอนแรกนะฮะเราต้องทำการตั้งไฟให้ร้อนก่อนนะครับผม หลังจากเราตั้งไฟให้ร้อนประมาณหนึ่งแล้วนะครับให้เราใส่เนื้อบดที่เราปั้นมานะครับลงไปเลย ใช้ไฟอ่อนนะครับเพื่อที่จะทำให้มันค่อยๆสุกนั่นเองนะครับ ฮึบ โอ้ เดี๋ยวรอให้มันสุกไปสักพักหนึ่งก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะฮะเราจะใช้น้ำมันนะฮะที่เราเพิ่งย่างตัวแฮมเบอร์กไปเมื่อกี้นะฮะมาผสมกับซอสที่เราเตรียมไว้นะครับ หลังจากเคี่ยวได้ประมาณหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวให้เรานะครับเอาตัววัตถุดิบนะครับที่เราเตรียมไว้นะครับลงไปผัดเลยนะครับ ต่อไปนะฮะเราจะทำการเอาเส้นหมี่หยกนะครับใส่ลงไป เราก็ได้ตัวหมี่หยกผัดซอสแล้วนะครับและเดี๋ยวเราจะเอาไปเสิร์ฟกันเลยครับผม ที่รักจ๋าเสร็จแล้ว
หืม
แท้แด
โห
ม
นี่มันเกี๊ยวที่เขาเตรียมไว้
จะบอกว่าในนี้เนี่ยเต็มไปด้วยส่วนผสมของสุกี้ตี๋น้อยทั้งหมดเลยเพิ่มพลังในการกินและก็ทำงาน
เหนียวมานี่จบเลยนะ
เขาก็พยายามทำให้มันนุ่มที่สุด <laughs>
อืมได้อยู่
อ่ะลองดูพาสต้าพาสต้า
จะเรียกว่าพาสต้านี่มันมีหยกชัดๆ
เป็นไง
เค็มเค็มเค็ม หนักหนักเลยอ่ะ
เขาน่าจะใส่ไอ้นั่นไอตัวซอสหอยนางรมเยอะไปหน่อยเขาถึงได้ทอดไข่มาด้วยต้องบอกก่อน
เฮ้ย <laughs> มันเป็นจานอย่างนี้
มันเป็นไอ้นี่ไงมันเป็นแบบ crispy ไง
นี่นี่วัตถุดิบอ่ะมันไม่นั่นหรอกอยู่ที่การปรุงแล้วล่ะ
อืม เขาน่าจะมีปัญหาเรื่องนี้แหละตอนแรกเขาไม่คิดว่ามันจะออกเค็มขนาดนั้นนะขอโทษมันหักเค็มไป
เค็มปวดปากเลย ด้วยความที่เขาเป็นคนกินอาหารรสจัดก็จริงแต่เขาเป็นคนกินเบสรสจืดเขาก็เลยรู้สึกว่าอันนี้เค็มไปสำหรับเขาแล้วถ้าคนที่ชอบเค็มอ่ะน่าจะชอบรสนี้เลยแหละ
งั้นโดยรวมให้คะแนนเมนูนี้เท่าไหร่ครับเต็มสิบ
แปด
เฮ้ยแปดเลยเหรอให้เพราะอะไรอ่ะ
ไม่เพราะวัตถุดิบ
อ๋อแปดคะแนนนี่คือวัตถุดิบสุกี้ตี๋น้อยล้วนๆจุดห้านี่คือ
เพิ่มให้กันละจุดห้า รสชาติ
ทำไมมันต่ำตมอย่างนั้นวะ ท่านผู้ชมฮะดูจากเมนูนี้ก็น่าจะพอเข้าใจแล้วนะครับว่าครั้งต่อไปใครจะเป็นคนทำ แล้วก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้กับทีม Ramune ของพวกเราด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเราทุกสัปดาห์นะฮะแล้วก็สมัครมาเป็นสมาชิกของพวกเราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับกับ Ramune Cooking นะครับผมไว้ดูกันว่าตอนต่อไปเราจะทำเมนูอะไรและเมนูที่ทำออกมาจะรอดหรือไม่รอดนะครับรอติดตามกันให้ดีนะครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ Hi บ๊ายบาย
เข้ม
<laughs>
素直に I love you 届けようきっと You love me 伝わるさ君に合うガラスの靴を探そう二人で Step and go.